อ้าวทุกคนพามาสวนแม่ป้าแดงนะคะ
มันใช่มันมากเก้าโลกใช้เนาะ
เออ
มันหมดแล้วเพิ่งเดือนก้อนเดือนแล้วนี่ซื้อมา
ว่าเราออกตะเลยเฮ้เบิ่ง
นั่น
อะปอม กระปอม บ่นี่ ธรรมชาติ
ว่ากับพี่
ธรรมชาติมากๆเลย ทุกคน
ที่บ่ถูกเนาะ
นี่ค่ะ สวนแตงสวนแตง ฝนก็กำลังตก บรรยากาศก็ เราก็เลี้ยงควายพร้อมนะคะ ทุกคน ได้จักบาท บอบอ ในหน่วยของพี่เจ้ากระเด็ดเอาซอยละ
เออ
นี่เนี่ย
น้อย
นี่เดแม่ป้าได้เหรอ
น้อย
น้อยอ่ะ
เออ
มันไม่เห็นวานซอกไปซอกมาแล้วก็
นี่เด บอหน่วยนี่นะ
มันบังบ่เห็นนี่นะ
นี่ค่ะทุกคนเราเอาไปขายโอเดอยู่เทงผู้
เอาเลย
อยู่เทง
อันนี้แหละไม่ป้าบ่ถึง
อ่า
ยื้อบ่ถึงก็เบิ่งเดี๋ยวไปตุ้
อันนี้เอาเอา คนเด็ดเอามาซีม
นั้น ก็บักกวนก็บ่ทันได้กินบ่แล้วเอามือเดิมนะ
เราก็เอามาซีมนะคะ อือหือ <laughs> ปลอดภัย
บ่ถึงบ่ถึง
อืม สดสด กรอบกรอบ อือหืออยู่เฮงแบบปะ
เออก็ทำเอานะ
อืม
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
อืม ย่างย่างแตงตัว อืม
ควรเป็นห้องบันโนนที่สูงกว่านี้อ่ะ
บรรยากาศดีมาก หืม
กันบ้านนี่เวลาที่นู้นเราพ้นโต๊ะ อันเบิ่งไม่มักเฮ็ดกันเท่า
เป็นต่อ
อันนี้กินหวานไว้ ร้อนเข้าร้อนเข้า
อืม
มันได้ปลูกแล้วเจ้าเขาคิดโกกนะ มาเพ้อใบเศษจะครบอ่ะ
จากลาวเราปลูกแล้ว อืมทุกคน
สุดท้ายสิ้นกู สวยไปทั่วเลย
<laughs> ส่ง
โอ้ สิ้นลุกเนาะ
ทุกคนมีผักอันนี้ด้วย ผักกาดหญ้าหรือว่าบ้านสุเจี๊ยบเอิ้นว่าผักตุนตูเนาะ เฮ้ยเอาเยอะผักตุนตู ไม่ตี เอาพัก
ถ้ามาข้ามให้เจอ
ไอ้ ไอ้เอามีดจะมาตัดเอาอันผักตุนตูนี่นะ
เตอร์เพาะใกล้ใช่ไหม
บ่อนี่เลยมันจะงามเอาให้เดียวเลย
ท่วมบอลให้ทุบนี่นะ
กินไหมทุกคนเอ๋ยผักน้ำเนี่ย ผักกาดหญ้านะทุกคนญาติเจี๊ยบที่อุดรชอบมากเลยเนี่ยเนี่ยจะเอาไปฝากมันไม่มีค่ะที่อุดรแถวอำเภอเมืองไม่มี แกบอกว่าหากินยากมากนี่นะ
มันจะกัดยางมาใช่ที่ท่านเบิ้ง
จะไปเตอบัน
ไม่เคยตู้
มาเอานี่นะ
พูดอยู่พูดบางบ้านนะเวลา มาแล้วก็พูดกันก็ทุกคนนะ
ฮะ เอามาแตงก่อนเออ
มีวานที่ได้ล่ากัน
คน อ่ะ
มีคุณทักกันน้อย มีวานเลยล่า
นี่หมักแตง เอาเอาไปเก็บมาค่ะ เอาต่อด้วยเก็บ ผักกาดหญ้าผักกาดหญ้าหรือว่าผักตุนตู บ้านเจี๊ยบเรียกผักตุนตูนะคะกลิ่นจะหอม กลิ่นจะหอมเหมือนไอ เหมือนชะอมนะทุกคนแต่ไม่เหมือนเท่าไหร่มันจะออกแบบ กลิ่นเปรี้ยวๆเนาะ
อืม ไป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 
อืมแต่มีหนามเหมือนกันนะคะ เคยกินไหมเนาะ อืมหลายหอมมากเลย หอมหอม หอมมากเลย หอมมากเลยแล้วเราก็จะกลับบ้านกัน ก็เพราะว่า ต้นมะขาม เยอะมากเลยมะขาม